สวัสดีท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงชีวิตประจำวัน ก็ ช่วง ก่อนบ่ายสองวันนี้ก็ไปนัด ที่คลินิกแห่งหนึ่งที่หาข้อมูลไม่กี่วันนี่แหละ เขาชื่อว่าพุทธรักษาคลินิก เมื่อแบบไม่นานมาเนี้ย เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย ก็เข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม เพราะว่า มีสิวที่คางไม่หายสักที แล้วก็แบบมีแบบเป็นสิวหัวดำ สิวอุดตันอย่างเงี้ย ตามหน้าผาก ตามแก้มอย่างเงี้ยนะ ก็มีแบบเต็มหน้าเลย ก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ตามจุดตรงเนี้ย ตึ๊ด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  ตรงนี้ก็แบบขึ้นแบบเป็นสิวหัวช้างเนี่ย เมนจะมาอะไรเงี้ย ก็เลยนัดไปกดสิว โทรนัด เมื่อ วันจันทร์ วันนี้วันอังคารใช่ไหม พอโทรนัดคิวปุ๊บ เขาก็บอกว่าคิวไวที่สุดบ่ายสอง เพราะว่าเราสะดวกไปช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ย ที่คลินิกที่นี่เขาก็จะปิดทุกวันอาทิตย์ ตอนนั้นน่ะที่สนใจที่นี่เพราะว่า คือมันก็ไม่มีที่จอดรถนะ ลงจากรถไฟฟ้า BTS พระโขนงแล้วคลินิกมันจะอยู่ริมถนนเลย ถ้าใครเอารถไปก็คงเอาไปจอดที่ไหนสักแห่งแล้วนั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าไปที่คลินิกที่นี่อะไรเงี้ย คลินิกก็ไม่ได้ใหญ่มาก คลินิกเล็กๆ ที่ดูก็จะดูแบบ เป็นคอร์ส ตัวไหนนะ เดี๋ยวเปิดอินเทอร์เน็ตแป๊บนึง จำไม่ได้ Acne Clear Plus ถ้าทำเป็นรายครั้งก็ครั้งละ890 บาท เขาก็จะมีเป็น เขาก็จะระบุในเว็บไซต์เลยนะว่าคอร์ส ถ้าเราจะซื้อเป็นคอร์ส 6 ครั้งก็ 4,500 ถ้ามากกว่านั้นก็ ราคามันก็จะ up ขึ้นไปอีก แต่ที่ต่ายเลือกเป็นรายครั้ง เพราะว่าอยากจะลองดูครั้งแรกดูว่ามันโอเคไหม กดสิวเป็นยังไง แล้วหลังจากกดสิวไปแล้ว ถ้าเรามาลองใช้ครีมเขาแล้วหน้าเรามันจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนที่เข้าไปปุ๊บ เข้าไปกดสิวก็ คนที่กดอะน่าจะเป็น เขาเป็นคุณหมอแหละ เพราะคุณหมอเขาเห็นแบบ สิวรอบๆคางเนี้ย เราก็เคยบอกหมอว่า ก่อนหน้าเนี้ย เคยกินยาคุม แล้วก็หยุดกินยาคุมไป เพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ย ที่ต่ายกินยาคุมต่ายกินมาประมาณ 2-3 ปี เพราะคุณหมอสูตินารีเขาให้กิน เพราะว่าต่ายมีเนื้องอก ในมดลูก เป็นตรงกล้ามเนื้อ มันก็เป็นก้อนเนื้องอกที่ปกติไม่ใช่ก้อนร้ายอะไรเงี้ย มันก็ดี หมอเขาก็ให้กินแล้วเราก็มีแบบ เราบอกหมอว่า มีอาการปวดประจำเดือนมากๆ ปวดท้องมาก อะไรเงี้ย หมอเขาก็จะให้เรากินยาคุมตัวหนึ่ง ก็กินมาได้ประมาณ 2-3 ปี เมื่อปี 2018 มันก็มีติ่งอะตรงปากเนื้อมดลูกอะมันงอกขึ้นมา แล้วก็ไปบิดออกที่โรงพยาบาลรัฐใช่ไหม แล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วมันก็ขึ้นมาอีก ก็เป็นติ่งปากเนื้อมดลูกอีกประมาณเซนหนึ่ง ก็ไปบิดออกอีก เป็นโรงพยาบาลเอกชน แล้วหมอที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะ เขาบอกว่า ก็คือให้เราอะงดกินยาคุม เพราะว่า ตัวฮอร์โมนในยาคุมมันจะทำเอฟเฟกต์ทำให้เราแบบเกิดเนื้องอกที่มันไม่น่าจะเกิดอย่างเงี้ย ก็เลยเลิกกิน ก็เลิกกินมาได้ประมาณ ปีกว่าเกือบปีป่ะ เกือบปีครึ่งอย่างเงี้ย แล้วพอดีช่วงนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ก็แบบสิวมันก็ขึ้นตรงนี้เว้ย ขึ้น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 ตลอดขึ้นหายหายเสร็จขึ้นขึ้นหายเสร็จขึ้น ทาครีมทาอะไรที่แบบเขาคิดว่า มันน่าจะช่วยเรื่องสิวเงี้ยแม่งก็ไม่หายเว้ย วันนี้ไปกดสิวหมอเขาบอกว่ามีสิวรอบๆตรงนี้ด้วยเหมือนเป็นผื่นๆนิดๆ หมอเขาพูดว่า ต่ายน่าจะมี อาการแพ้ยาสีฟัน เขาบอกว่าให้เราไปซื้อยาสีฟันของโคโดโมะมาใช้ นี่ก็ไปเหมาโคโนโมะมาเลยนะเว้ย 6 เพราะว่ายาสีฟันเด็กอะมันแม่งไม่มีหลอดใหญ่เว้ย นี่เหมามาเลย โคโนโมะ แบบเจล ลองแกะมาหน่อยดิ หมอบอกให้ใช้แบบไปก่อนสัก3สัปดาห์ดู เพราะหลอดมันแค่เนี้ย ก็ซื้อแบบ
เป็นโรคจิตชนิดนึงอะ
ซื้อแล้วชอบซื้อตุนเยอะๆ เขาบอกว่าเราน่าจะแพ้สารเคมีอะไรบางอย่างในยาสีฟันอะ เพราะว่ามันขึ้นเฉพาะคางไง หมอก็จะมีคำถามอะไรแบบว่ามันไม่ เขาบอกดูจากผิว ของตายแล้วอ่ะ มันไม่น่าจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอะไร มันน่าจะแพ้ยาสีฟันมากกว่างั้นเดี๋ยวก็จะ หลังจากนี้ ไปก็จะลองใช้ ยาสีฟันของโคโนโมะแบบเจล เขาจะมีเขียนตรงนี้ด้วยว่า 0.5 ก็น่าจะแบบ อายุต่ำกว่า 6 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้ใช้แบบครีมอะใช้เป็นเจลก็แปรงฟันดู ยังคิดอยู่ว่าแปรงฟันแล้วฟันมันจะสะอาดหรอวะ ก็ลองดูนะ ซื้อตุนแม่งหลายหลอดเลยว่ามีแต่หลอดเล็ก ยาสีฟันอันเก่าก็ ทิ้งขยะไปก่อน เพราะต่ายก็ดูข้อมูลก่อนที่ จะไปที่คลินิกอะเห็นเขามีแบบขายพวกแบบเจลล้างหน้า ครีมขาวใส ครีมรักษาสิวอะไรพวกเนี้ย คือ 890 บาทเราได้อะไรกลับมาบ้านใช่ไหม เขาให้ตลอดเล็กๆมาเนาะ อุ้ย เขาให้มา4อันอะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูจริงๆมันให้มาเยอะมากเลยเว้ย นี่อยากจะขึ้นรูปให้ดู แต่คือถ้าในแพ็กเกจของคอร์สเขาอะมันก็จะมี แบบหมดเนี่ย มีแค่เนี้ย 5ตัว เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ดิ มีให้มา4อันมั้ง อันไหนที่แม่งเป็นโฟมล้างหน้าที่เขาให้มาวะ อันนี้ หยิบผิด นี่เป็นแบบมีเป็นโฟมล้างหน้าด้วย ส่วนที่เหลือต่ายก็ซื้อเพิ่มมาต่างหาก ซื้อเพิ่มมา4อย่าง นี่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ซื้อเพิ่มขึ้นมา เพราะไหนๆก็ใช้แล้วก็ใช้ให้แม่งสุดไปเลย เป็นคนแบบทำอะไรต้องให้มันสุดนะ หมดนี่ 2,210 บาท ใส่ถุงพลาสติกเป็นขยะเลยนะ เขาก็มีหน้าเว็บด้วยนะ แบบเนี้ยเราเข้าไปดูได้ ขี้เกียจแบบว่าไปนั่งแบบอัดคลิปในไอ้นี่วะ เดี๋ยวขึ้นเป็นเว็บไซต์เขาให้ตรงนี้ดีกว่า ตรึด แล้วก็เราก็เข้าไปดูข้อมูลในนั้นได้ เขาก็จะมีบอกค่าคอร์สผลิตภัณฑ์ของเขาราคาอะไรยังไงกี่บาทอะไรเงี้ย แต่ที่สนใจที่อยากจะไปทำคือ สมัยเด็กๆอ่ะก็เคยไปตามคลินิกดังๆ แล้วก็เคยหน้าเละมาก่อน เดี๋ยวเอารูปหน้าเละให้ดู สมัยแบบอายุ 23 24 เงี้ยนะ ช่วงนั้นหาหมอหมดไปหลายหมื่นมาก หมดไปน่าจะครึ่งแสนอะ แล้วหน้าก็เหี่ยวเหมือนเดิม ก็จำไม่ได้แล้วหายเพราะอะไรอะไรเงี้ย หายเพราะ ไม่กินพวกวิตามินซี แล้วก็ทาครีม ทาตัวลดรอย แล้วก็เหมือนแบบปงๆกับหน้าแบบ มันอยากจะหายก็ให้มันหายไปไม่หายก็ช่างมันอะไรเงี้ย มันก็เริ่มชินกับหน้าที่หน้าเราเละเละแบบเละเต็มหน้าอะไรเงี้ยนะ มันก็หายของมันไปเองก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี แล้วก็บวกกับ ครีมที่ทาด้วย มันก็จะเป็นครีมของแบรนด์เคาน์เตอร์ นิดนึงใช้ SK2 เงี้ยนะ มันเหมือนมันเหมาะกับหน้าเราอะ แล้วก็ใช้แล้วก็หน้ามันก็เริ่มใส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 ขึ้น ไม่ได้ถ่ายรูปในร้านคลินิกพุทธรักษามาให้ดูนะ เพราะแบบไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ย มันก็เดินทางสะดวกดี แต่แบบมันก็ไม่ค่อย แม่งไม่มีที่จอดรถแค่นั้นแหละ มันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ เอารถไปจอดตรงโลตัสอ่อนนุชก็ได้ ถ้าจอดฟรีแบบไม่เสียตังค์ก็ไปจอดตรงบิ๊กซีอ่อนนุชแล้วก็เดินไกลหน่อย แล้วก็นั่งรถเมล์ไปประมาณ 2-3 ป้าย ไปลง BTS พระโขนงหรือไม่ถ้าอย่างรวดเร็วหน่อยก็นั่งรถไฟฟ้าไปป้ายเดียวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ที่เข้าไปนี่แบบ มันไม่เหมือนสมัย 10 ปีก่อนที่เคยทำทรีทเมนต์หน้าใสแล้วว่ากดสิวเล็กๆน้อยๆนะ เริ่มไปปุ๊บก็นอน นอนเสร็จปุ๊บ เขาก็ทำความสะอาดหน้าเราใช่ไหม ทำความสะอาดหน้าเสร็จ พอดีหมอเขาเดินลงมาพอดี ตอนแรกเขาบอกเขาจะทำทรีทเมนต์ก่อน แล้วหมอเดินลงมาพอดีเขาก็เลยกดสิวก่อน กดสิวเสร็จแล้วก็ทำทรีทเมนต์แล้วก็แปะจมูกด้วย ที่ลอกสิวเสี้ยนอะ แล้วก็ทำทรีทเมนต์ลดการอักเสบของผิว พอทำเสร็จปุ๊บเช็ดออกแล้วก็เขาก็จะผัดวิตามินอะทั้งหน้าเข้าไปเขาก็ใช้เครื่องนี่นะ พอแล้วก็เช็ดออกอีกรอบนึง เขาก็ทามอยเจอไรเซอร์ แล้วเขาก็จะมีเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ที่มันแบบเย็นๆอะ เป็นกระชับรูขุมขนอะ ก็แปะแปะแปะทั่วหน้าเลย พอแปะเสร็จปุ๊บอันดับสุดท้ายเขาก็จะลงเป็นครีมกันแดดให้เรา แล้วก็มีการนวดคอนวดหัวนวดอะไรให้ด้วยอย่างเงี้ย จริงๆวันนี้ถ้าเงินมันเหลือเยอะมากนะ ก็อยากจะให้ทิปน้องพนักงานสัก100นะ <chuckles> ดูเขาตั้งใจทำงานดีแต่แบบ คือไปแล้วแบบเงินสดแม่งเกือบหมดเลยไง เดี๋ยวแบบไม่มีเงินซื้อของซื้อข้าวกินตอนขากลับ ไม่มีตังค์ นั่งรถเมล์กลับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ให้ทิปน้องเขา แล้วก็มองว่าค่าคอร์สมันก็ ราคาไม่ได้แพงเวอร์เนาะ 890 บาท ถ้าทำ6ครั้งมัน 4,500 มันก็ลดไปหลายร้อยอยู่เหมือนกันนะ แต่คือหน้าเรามันก็มีแค่เนี้ย มันไม่ได้แบบเละทั้งหน้า ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำเป็นคอร์สไปทำไมให้มันสิ้นเปลืองเงินเนาะ อาจจะแบบ 2-3 อาทิตย์ไปทำทีนึงก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาดู เขาก็มีแบบครบเซตเลย ครีมโทนเนอร์ มอยเจอไรเซอร์ โอ้ยสารพัดเลย สากกะเบือยันเรือรบเลย วันนี้ก็เลยมาเล่าแบบ แค่อยากจะแบบว่าบอกประมาณว่า คือการที่เราเป็นสิวอะ อย่าไปทิ้งไว้นานๆเหมือนที่ต่ายทิ้งอย่างเงี้ย นี่เป็นตั้งแต่มกรา ปลายมกรา กุมภาก็เริ่มขึ้นแล้ว แล้วนี่ปามาเดือนไหนแล้วเนี่ย ผ่านมา จะปลายปีนี่ตุลาจะเข้าพฤศจิกาแล้ว มันก็ไม่หายสักที มันก็ขึ้นขึ้น ขึ้นเสร็จหาย หายเสร็จยุบแล้วมันก็ขึ้นที่เดิม หายเสร็จแล้วก็ยุบแล้วก็ขึ้นที่เดิม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราแพ้ยาสีฟันไง ถ้าหมอเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้อีกใช่ไหมล่ะ แล้วเมื่อก่อนอะที่แบบลงคลิปเก่าๆเพราะทุกคลิปอะที่ต่ายลงต่ายจะไม่ค่อยแต่งหน้า คือไม่แต่งเลยเพราะว่าพอเราเริ่มเป็นสิวตรงเนี้ยเรารู้สึกแบบแต่งหน้าแล้วมันจะทำให้มันแบบ ไปอุดตันสิวทำให้มัน เป็นหนักมากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้แต่งหน้าแล้วก็บวกกับแบบเราไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้ออกไปทำงานบริษัทเราทำเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม เราไม่ได้ออกไปไหนวันๆก็อยู่แต่บ้านเงี้ยหรือไม่ก็แบบถ้าออกก็ออกไปว่ายน้ำก็ไม่ได้ออกทุกวันไง ออกวันเว้นวันเพราะ การออกกำลังกายหนักๆมันก็ไม่ใช่เรื่องดีคิดว่าแบบสัปดาห์นึง ถ้าไปแบบ3วันถ้า3วัน เราออกครั้งละ40นาที4 3 12อ่ะเราอาจจะวอร์มอ่ะ จันทร์พุธศุกร์ สักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็60 120เท่าไหร่วะ6 1 6 6 2 12 6 3 18ให้180แม่งเกินวะ อาจจะแบบ2วันชั่วโมงหนึ่งอีกวันหนึ่งอาจจะแบบประมาณครึ่งชั่วโมงเงี้ยมันก็จะได้แล้วสัปดาห์ละ150นาที เพราะว่าการออกกำลังกายมากไปต่ายมองว่า มันจะทำให้ร่างกายเราทำงานหนักเกินแล้วกล้ามเนื้อเราไม่ได้ซ่อมแซมไง ก็คือแบบถ้าวันหนึ่งอะเราออกกำลังกาย 15-20 นาทีไม่ต้องออกหนักมากให้มันขยับแข้งขยับขานั่นนี่เต้นแอโรบิกอยู่บ้านหรือว่า ดีหน่อยอาจจะไปเล่นแบดมินตันหรือถ้าเกิดแบบว่า advance กว่านี้ได้ออกกำลังกายทุกส่วนไปว่ายน้ำก็ดีเหมือนกัน นี่แม่งเลยไปถึงไหนต่อไหนไปถึงออกกำลังกายแล้วเนาะ แต่ก็เรื่องสิวเนี่ยถ้ามันขึ้นเรื้อรังอย่างเงี้ยก็ ควรไปหาหมอให้หมอเขาดูว่าเราแพ้อะไรเพราะเราไม่ใช่หมอไงเราจะรู้ได้ไงว่าหน้าเราแพ้อะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ก็เดี๋ยว ก็รอดูไปเรื่อยๆว่าหลังจากวันนี้ไป เราเปลี่ยนยาสีฟันด้วยอย่างเงี้ยเพราะนี่ก็หาสาเหตุไม่เจอเพิ่งมารู้วันนี้ว่าเราแพ้ยาสีฟันไม่รู้มาก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยกูแพ้ยาสีฟันเหรอวะ สิวมันถึงได้แบบเชี่ยขึ้นขึ้นหายหายขึ้นขึ้นหายหายแล้วเป็นหนองด้วยนะ เป็นหนองด้วยเนี่ยพวกเนี้ย 3-4 วันมาเนี่ยเดี๋ยวหนองขึ้นหนองขึ้นแล้วก็ มันก็แตกเองเอาทิชชู่ไปเช็ดหนองก็แตกเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย 3-4 วันติดเลยนะจนแบบไม่ไหวแล้วโว้ย ไปหาหมอดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วที่นี่เขาก็ไม่ได้มียาอะไรให้เรานะ เขาจะเหมือนแบบ การรักษาของเขาเขาบอกในเว็บไซต์ว่ารักษามานานมากเกิน15ปีนั่นนี่เขาก็จะเป็นคอร์สที่ต่ายบอกตอนแรกครั้งละ850 90 บาทคอร์สอื่นๆเขาก็มีเหมือนกัน แต่คอร์สที่ต่ายทำมันก็มองว่าแบบคือเขาไม่ได้มียาให้เรากินอะ ยาพวกยาบางทีเราเอามากินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีต่อตับไตเราใช่ไหม แล้วก็ เขาก็เน้นกดสิวเน้นทำทรีทเมนต์แล้วก็ ทาครีมอะไรที่แบบเขาให้มา เขาก็แนะนำครีมนั่นนี่ต้องทายังไงอะไรอย่างเงี้ย พนักงานเขาก็ดูแลดีนะ ถามว่าเขาเน้นขายคอร์สไหม ตอนที่ต่ายเดินเข้าไป ต่ายบอกเขาไปเลยว่า คือวันเนี้ย พี่อะมีงบแค่ 2,000 คือบัตรเครดิตอาจจะไม่รูด แล้วก็คือมาวันนี้คือไม่ได้อยากจะซื้อคอร์ส ก็คือบอกเขาไปตรงๆเลยเว้ย เขาจะได้ไม่ขายอะไรให้เรา เขาก็มีอันนี้มาให้ด้วย เขาก็ติ๊กติ๊ก แล้วก็บอกว่าเราต้องใช้อันไหนบ้าง อัน 1 2 3 4 5 เขาก็ list มาให้ จนถึงตัวสุดท้ายอย่างเงี้ย เขามีเยอะมากเลยนะ เนี่ยเขาก็จะมีกระดาษให้เราอย่างเงี้ย เราพนักงานเขาก็ไม่ได้บอกแบบว่าต้องมาทำอีกเมื่อไหร่ คือไม่ได้เชียร์ ว่าเดี๋ยวแบบอีก2อาทิตย์คุณพี่ต้องมาทำอีกนะ ต้องแบบมาเชียร์ขายคอร์สอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย เพราะว่าเรา บอกตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทำคอร์สแล้วว่าฉันมีงบเท่านี้ ฉันไม่ซื้อคอร์สต่อเนื่อง แล้วก็สินค้าของเขาก็คือแบบ ก็มาซื้อของเขาไปลองใช้ ถ้าเกิดแบบ คือของเราคิดว่าถ้าคุณภาพเขาดีจริงอะไรดีจริง แล้วมันหายจริงอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าก็ติดต่อกลับไป booking เอง ถูกไหม ถ้าแบบ เฮ้ย ของคุณมันดีจริง รักษาแล้วเห็นผล มันจะไม่มีใครบอกต่อ จะไม่มีใครเลยเหรอที่แบบ เฮ้ย มันดีอ่ะ มันก็ต้องไปรักษาซ้ำดิ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดหน้าเราดีดีดีขึ้นแล้วมันหายเราก็ไม่ต้องไป ไม่จำเป็นต้องไปแล้ว เพราะเปลืองเงินอะไรเงี้ย แต่เอ้ยถ้ามีเงินอ่ะ เราไปนั่งทำทรีทเมนต์นวดหน้ามันก็สบายดีให้สาวๆ ใส่หน้ากาก เปิดหน้ากากออกมาจะสวยน่ารักน่ารัก ให้สาวๆมานวดหน้าอย่างเงี้ยดีมากเลย คลิปนี้ก็ รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไว้มาพบกับคลิปหน้า คลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์เรื่องเล่าแนวไหน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย นี่หนองก็ยังแบบว่าขึ้นอยู่แล้วเนี่ย กดสิวมาหน้ามันก็จะเละประมาณนี้แหละ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ